ความยุ่งยากมันอยู่ที่น็อต2ตัวด้านหลังบอร์ดตัวเนี้ยเนี่ย มุมมันแคบมากเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนมารื้อตัวลำโพง JBL นะครับเป็นตัว Boombox นะครับ รุ่นนี้นะครับขึ้นชื่อแล้วว่า รื้อยากมากๆเลยนะครับไม่จบแค่นี้ ดูสภาพฝุ่นนี่ครับต้อง ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ แกะขนาดนี้เรายังเอาแบตเตอรี่ออกไม่ได้นะฮะเราต้องแกะทั้งลำโพงทั้งบอร์ดนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่ตรงนี้เราต้องคลายน็อตพวกนี้ออกให้หมด สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนมารื้อตัวลำโพง JBL นะครับเป็นตัว Boombox นะครับ รุ่นนี้นะครับขึ้นชื่อแล้วว่า รื้อยากมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพาทุกคนรื้อเปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะครับ จะรื้อยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัว JBL Boombox เนี่ย เราต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะฮะไขควงที่งัดนะครับต้องมีให้ครบนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะ นี่ตรงนี้ เราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ โดยวิธีเปิด ให้หมุนไปด้านขวาหมุนด้านซ้ายนะผมหมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่นะ หมุนก็ใช้แรงนิดนึงนะครับผม เห็นไหม มันจะหลุดออกมาแบบนี้ มันก็จะเห็นพวกน็อตพวกสกรูตรงนี้ หมุนออกทั้งสองด้านเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ว่าต้องทำไงต่อสองด้านแล้วก็เราก็ต้องมาแงะตรงนี้ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่อยู่ข้างล่าง แต่พวกสกรูที่ยึดตัวฝาครอบตรงเนี้ย มันอยู่ด้านใน เราต้องรื้อออกมาทั้งหมดเลยเหมือนแยกชิ้นส่วนไปเลยนะครับ ลุยกันเลยครับ ตอนนี้คือเราแกะมาถึงด้านในแล้วนะครับผม แกะขนาดนี้เรายังเอาแบตเตอรี่ออกไม่ได้นะฮะเราต้องแกะทั้งลำโพงทั้งบอร์ดนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะแบตเตอรี่ตรงนี้เราต้องคลายน็อตพวกนี้ออกให้หมด เนี่ย มันถึงจะมี วิธีถอดตัว cover ตรงนี้ออกมาให้ได้ ตรงนี้ งั้นลุยกันต่อครับ ไม่จบแค่นี้ ดูสภาพฝุ่นนี่ครับต้อง ล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ลุยกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะได้แบตเตอรี่ออกมาแล้วครับทุกคนความยุ่งยากมันอยู่ที่น็อต2ตัวด้านหลังบอร์ดตัวเนี้ยเนี่ย มุมมันแคบมากเลยนะครับ ถึงแม้เราจะใช้ตัวเฟล็ก มันก็ยังเข้าไม่ได้นะ นี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ นี่ได้ออกมาแล้ว ลูกเบ้อเร่อเลยครับ นี่เป็นแบต LiPo นะครับสำหรับตัว Boombox โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันครับผม สำหรับตัวแบตเตอรี่ถ้าเราอยากจะดูว่า อันที่เราเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยที่เราได้มาใหม่มันจะ ค่าประสิทธิภาพมันจะเท่าเดิมไหมนะครับ1ดูที่ label นะครับแล้วก็อีกวิธีง่ายๆนะครับก็คือ ใช้ตาชั่งนะครับ นี่ ตาชั่งเราชั่งเลย ว่า น้ำหนัก มันได้ใกล้เคียงกันไหมนะครับ ตัวนี้อยู่ที่384นะครับ แล้วก็ เนี่ยให้ดู label นะ นี่ label นี่384อันนี้เราก็วางดูเท่ากันไหม384เท่ากันนะครับก็ถือว่าประสิทธิภาพเท่ากันนะครับ ดูที่น้ำหนักความจุก็ได้ดูง่ายๆเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเทสกันนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ดูขนาดความสูงความกว้างเท่ากันไหมนะจัดลาย alignment นะครับ ก่อนที่เราจะยัดใส่เข้าไปนะครับว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าโอเคแล้วก็ยัดเข้าได้เลยนะครับ วิธียัดใส่นะก็คือเอาสายไฟเข้าไปก่อนนะครับ มันจะมีช่องนี้ที่โผล่มารูนี้ นะ นี่นะครับ หักมุมขึ้นไป คือเราจะใส่ยึดแบตเตอรี่ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปลั๊ก แบตเตอรี่เข้ากับตัว เมนบอร์ด เขียวๆของเราเนี่ยด้านในเนี่ยนะ โอเค นี่นะ แล้วก็เริ่มยึดน็อตได้เลย ยึดน็อตให้มันแน่นนะครับ ตรงนี้เลย ให้มันครบ แล้วก็ทำการประกอบเหมือนเดิมเหมือนที่เรารื้อออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว ประกอบเข้าเสร็จสมบูรณ์แล้วไม่ใช่ว่าเปิดไม่ติดนะ โอเคไปลุ้นกันครับโอเคครับตอนนี้ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับ ถ้าเปิดไม่ติดนี่ฮาเลยนะครับผม เปิดเครื่องนะครับ นี่ติดแล้ว ไปฟังเสียงกันครับผม ไฟแบตเตอรี่นะครับ นี่ใช้งานได้เป็นปกติครับผม ถือว่าภารกิจนี้เราสำเร็จครับ เบสแน่นจุกอกแน่นอนครับผมสำหรับตัว Boombox ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหญ่นะครับผมสำหรับลำโพงที่ถือหิ้ว พกไปไหนมาไหนสะดวกครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็เพียงพอเท่านี้ครับผมขอบคุณที่ทุกคนรับชมมาจนถึง ช่วงสุดท้ายนะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ